ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดกา สิตามเลขตะเคียนกับเลขท่าเรือวิสาหกิจเนาะค่ะ กับปูเจ็ดสองเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้สิลงสามปูเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิเป็นเลข แม่ตะเคียน เนาะค่ะหรือสิเป็นเลข ปูเจ็ดสองเนาะค่ะโค้งสุดท้ายพร้อมกันในคลิปเดียวเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ผู้ใดมาเบิ่งมาชมคลิปนี้ก็ถือว่าคุ้มไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเด้อค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะทางช่องสิอยู่ใดนี่ก็ย้อนพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะเขามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะเวลาเดินทางไปทำคลิปทำข่าวเนาะค่ะก็ได้แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนี่แหละค่ะที่มาซอยกดไลค์กดแชร์บ่ขามโฆษณาเนาะค่ะพอแอดมินได้มีเงินทำมีเงินเติมน้ำมันไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวดีๆเด็ดๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางช่องพรพารวยสุพารวยพรชาแนลนะคะพี่น้องค่ะค่ะจังใดก็ฝากไว้ในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านเลยเด้อค่ะค่ะจังใดก็อย่าปาอย่าล่าอย่าไล่กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องแม่นยังควักคักควักคักอยู่หั่นเนาะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแอดไปซองจากบาทกัน ค่ะ อืม ค่ะอยู่เทิงต้นไม้เทิงป่าไม้ เดี๋ยวแอดไปส่องให้เบิ่งนะคะเด้อ ค่ะเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะของ ดอนปู่อือรือราชานาคราชก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะวังรัตภานครเนาะค่ะดอนหมอทองเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ ได้ยินเสียงโคกคักโคกคักอยู่เทิงงาใหม่พุ่นพี่น้องเดี๋ยวแอดส่องกันมาแม่นหยัง ค่ะ ค่ะอยู่ทางในนี่ก็สิเป็นโอ้กระรอกดอนค่ะพี่น้องค่ะกระรอกดอนค่ะ อยู่เทิงพุ่นเด้อค่ะพี่น้องอยู่เทิงปลายใหม่พุ่นล่ะ กระรอกดอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะตำนานพังขี้ผาแดงนั่งไอกระทกกระรอกดอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นของปู่อือลือราชานาคราชเด้อค่ะเด้อดอนหม้อทองเนาะค่ะท่าเรือของน้องโบเด้อค่ะพี่น้องค่ะ น้องโบเนาะค่ะส่วนท่าเรือวิสาหกิจโศกโพชุมชนท่าเรือโศกโพเนาะค่ะอันนั้นสิเป็นของน้องเบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแยกค่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะลางคนก็หลงเนาะค่ะผู้ใดน้องเบนเอ้ยน้องเบนผู้ใดน้องโบเนาะค่ะพี่น้องพุ่น โอ้มีแต่กระรอกดอนค่ะพี่น้องค่ะไต่อยู่เทิงๆปลายไม้พุ่น ค่ะแอดว่ามันเสียงหยังคุกๆคักๆเนาะค่ะพี่น้อง นึกว่าสิเห็นปูพี่น้องเอ้ย ค่ะนึกว่าสิเห็นปูมาปรากฏให้เห็นเนาะค่ะพี่น้องเห็นแต่กระรอกดอนเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะบางเทื่อบางที่เนาะค่ะเวลามันจ่อมันจั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้บ่ได้ไปสัมภาษณ์เพิ่นโดยตัวเองก็เอาตัวเลขเนาะค่ะปู่เพิ่นก็ส่งตัวเลขมาให้อยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะตัวเลขแนวทางเนาะค่ะของปู่เจ็ดสองนะคะแอดก็ขอสาธุเนาะค่ะกับปู่เนาะค่ะขอได้ความอนุเคราะห์จากปู่เจ็ดสองก็ส่งมาให้กูเต็มอยู่พุ่นมีแต่กระลอกดอนค่ะพี่น้องค่ะบ่รู้ว่าพี่น้องเหลียวเห็นคือแอดบ่เนาะค่ะกล้องมันอาจสิบ่คักปานใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะพุ่นโดดย่อยโดดย่อย ค่ะจังไดแอดก็ขอขอบคุณ เนาะค่ะสาธุกับปู่เจ็ดสองเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายมาให้และแอดก็สิเอาเลขของคุณหมอเนาะค่ะที่เพิ่น ถูกสองแสนกว่ามาฝากมาตอนเนาะค่ะแล้วก็ท่าเรือ ของ แม่ตะเคียนเนาะค่ะ แอดก็ยันเอิ้นชื่อท่าเรือเพิ่นผิดอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเป็นชื่อลูกชื่อหลานของปู่ศรีสุโธโอยของปู่พญานาคข้าวนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะส่วนสิได้ซื้อท่าเรือนั้นมาเพิ่นว่าใช้เวลาตั้งอยู่เกือบปีเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิได้อนุญาตใช้เนาะค่ะซื้อท่าเรือที่ว่ามีแม่ตะเคียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะเสียงควักคักควักคักกระลอกดอนค่ะพี่น้องค่ะนึกว่าแม่นปู่เพิ่นสิมาหา ค่ะหลงดีใจอยู่เด้อค่ะพี่น้องป้องไป ค่ะอันนี้บรรยากาศตอนนี้เนาะค่ะเช้าๆเนาะค่ะ วันนี้แอดก็ได้มาตาม คลิปตามข่าวน้องโบเนาะค่ะจับปิงปองฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะบ่ว่าตัวดีตัวเด็ดนู่นไสเนาะงวดที่แล้วของน้องโบกับเขาเข่งๆเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็ เอาไปพิจารณาเนาะค่ะอาจสิซับโตเนาะค่ะเดี๋ยวสิถือ เอฟ ซี คอมเมนต์มาให้อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะผู้ให้ก็จอบแต่ถ้าให้เด้อค่ะพี่น้องจักมันเป็นจังใดเนาะค่ะผู้ให้ก็ได้ ค่ะเว้าผิดเว้าถูกแน่จังซี่ก็อย่าถืออย่าซ่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะคนเฮาก็ ยังก็ มันก็มีผิดมีพลาดไปเป็นธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังไดก็อย่าถืออย่าซ่าเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับเวลาเว้าผิดเว้าถูกก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะอันนี้ก็เป็น ต้นไม้คล้ายพญานาคนะคะพี่น้องนี่ค่ะเพราะว่าปกติเนาะค่ะสองปีที่แล้วเนาะค่ะ หรือว่าปีกว่าๆเนาะค่ะเพิ่นสิ กลมเนาะค่ะมาตกมาปีนี้เพิ่นแบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพิ่นเป็นแบนๆเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะมีสันมี หยังอย่างดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะมีสันมีคล้ายคลึงพญานาคนะคะอันนี้คล้ายคลึงนะคะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บางเทื่อทางช่องเว้าไปก็สิก็บ่ ถ้าคอมเมนต์ด่ามามากก็บ่คอมเมนต์ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดบ่ว่าดอกค่ะพี่น้อง ถ้าคอมเมนต์ดีๆก็คอมเมนต์มาโลดเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าคอมเมนต์ด่ามามาบ่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะเอาแต่ ผู้มักกะเข้ามาเบิ่งค่ะ ผู้บ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทางช่องกะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้กำลังใจทางช่องคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะบ่ว่ามีแนวแปลกๆนะคะ มีอิหยังพิสดารมีอิหยังที่มหัศจรรย์จั่งซี้แอดก็สิฟ้าวลงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซอกไปเบิดแล้วค่ะพี่น้องบ่ว่าสิขึ้นเขาลงห้วยเขาถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง ย้อนอยากได้แนวดีๆมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ บ่ว่าสิอยู่ในป่าขึ้นเขาลงห้วยลงเรือเนาะค่ะ เขาถ้ำ ป่าช้าเนาะค่ะไปเบิดไปเลยค่ะพี่น้องเพื่ออยากได้โชคได้หมานมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะกับบ่อนใดที่เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะค่ะก็ได้ถ่ายให้พี่น้องป้องไปเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านเห็นเพิ่นก็สิได้ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ถือเลขจังซี่เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คือจังหอโฮงเนาะค่ะตอนนี้ก็ได้จาก กำลังศรัทธาทางจังหวัดปทุมเนาะค่ะของอาจารย์เพิ่นก็มาซอยติดกระจกซอยหยังซี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็ได้เห็นเนาะค่ะก็หงก็เฮืองก็เหลืองก็เหลื่อมไปเรื่อยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะบัดนี้แอดก็สิขึ้น ตัวเลขแนวทาง คลิปนี้สามค่ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิมีของปู่เจ็ดสองของแม่ตะเคียนกับของคุณหมอเนาะค่ะเพิ่นมักตัวใดเนาะค่ะแอดก็สิขึ้นให้เบิ่งท้ายคลิปเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะจากเลขต้นตะเคียนเนาะค่ะท่าเรือฟ้ารุ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ท่าเรือฟ้ารุ่งเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับ ตัว สองหนึ่งศูนย์นั่นเนาะค่ะเป็นเลขของคุณหมอเนาะค่ะที่งวดที่แล้วเนาะค่ะเพิ่นได้สองแสนกว่าบาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เพิ่นก็นำมาฝากมาต้อนเนาะค่ะเพิ่นก็คือว่าเลขมันอยู่ตัวเก่าเนาะค่ะเพิ่นก็มักคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะสองหนึ่งศูนย์นะคะพี่น้องเด้อค่ะถ้ามักถ้าชอบเนาะเพิ่นก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะส่วนเลขเนาะค่ะจุดประทัดเนาะค่ะมื้อ หลังที่แอดไปถ่ายทำเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เอานางรำไป รำถวายย่าตะเคียนเนาะค่ะตะเคียนสองพี่น้องเนาะค่ะ เพิ่นจุดหางประทัดได้สี่ ห้าสองแปดแปดนะคะพี่น้องค่ะ สี่ห้าสอง กับแปดแปดค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเลข ต้นตะเคียนเนาะค่ะ ของสองพี่น้องนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะ วันนี้ต่อไปก็สิเป็นเลขของปู่ เจ็ดสองค่ะพี่น้องค่ะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ปู่ก็ได้ส่งแนวทางดีๆมาฝากมาตอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับเลขปู่เจ็ดสองเนาะค่ะ ค่ะสำหรับเลขเด่นเพิ่นก็มีเจ็ดกับแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บนจับคู่ได้ห้าหนึ่งเก้าเด้อค่ะพี่น้องสามหนึ่งเก้า สองเก้าสามแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งแปดสามเก้าค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเลขล่างเนาะค่ะก็มีอยู่เน้นๆนะคะพี่น้องค่ะ ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะศูนย์เจ็ด สองเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะสำหรับเลขล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขตาม เนาะค่ะเลขตามคือวันสิมาเนาะค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเนาะค่ะ เจ็ดศูนย์สี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดศูนย์สี่ค่ะถ้ามักถ้าชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะทางช่องเสนอไปพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะมักก็ค่อยจัดคัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเพราะว่าตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้เนาะค่ะการลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆขอให้ดังให้รวยค่ะโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปค่ะสวัสดี